ความเร่งรีบแสนหวานอยู่ตามตัวเมืองทำให้ถนนคับคั่งด้วยความในใจ ไม่เกี่ยวกับฉันคือสิ่งที่พูดไป ลวดลายของใจถูกย้อมจนกลายเป็นสีขาวแต่ว่าทำยังไงมันก็ไม่เข้ากันรอยยิ้มสุขสันต์ที่หัวเราะได้ฉันเองดีทั้งคมทั้งหวานก็ไม่เข้าใจดอกแต่ฉันว่าคงหลงลืมไม่ยอมหน้าเธอละลายจนได้จะเจอกลายเป็นความรักต่อเธอเป็นความคาดหวังที่หวานอมขมกลืนคงจะกลายเป็นเพียงชิ้นเพราะงั้นนะ ถ้าสับสนกับความฝันและความรู้สึกนี้ให้ฉันได้ฟังสิ่งนั้นก็จะดีฉันอยากจะทุกยอมไปพร้อมจะยอมเป็นสีเธออยากเย้ากับหัวใจดวงนี้อย่าละสายตาเลยเชียวนะอยากจะคิดไปอย่างนั้นคิดไปอย่างนี้พยากรณ์หัวใจเป็นสีชมพูอยากที่จะผสมมันลงไปอยากผสมมันเข้าไปเมื่อสายตาเราสอดผสานเกิดเป็นสายใยแห่งความรัก Romance มีที่หยุดไม่ได้แล้วถ้าพลาดคงเป็น goodbye step โอ้พระผู้เป็นเจ้าได้โปรดคุ้มครองให้กับผมวันนี้ แปลกใจที่เธอหัวเราะอย่างบ้าบอเดินทำให้โลกกลับหัวกลับหางขึ้นมาแล้วไง ถ้านี้เป็นฝันขออย่าตื่นขึ้นมาลวดลายของใจถูกย้อมจนกลายเป็นสีแดง ทั้งใจเย็นและไม่หวั่นไหวไม่รู้เราพยายามแค่ไหนสายตาไม่เคยมองไปค่อนข้างและน่าซาลีนายแม้เมื่อวานจะเลวร้ายอยากจะบอกลามันอยู่นะมันมนต์สะกดแสนหวานจะพลังพลูมาที่ฉันซะแล้วเพราะงั้นนะ ในค่ำคืนนี้ผ่านพ้นไปกันเถอะปล่อยให้มันล่องลอยความรู้สึกที่มีอยากที่จะทุกยอมไปพร้อมเธอ อยากที่จะคิดถึงเพียงแค่เธอ อยากที่จะทุกยอมไปพร้อมเธอยอมเป็นสีเธอหยอกเย้ากับหัวใจดวงนี้อย่าละสายตาเลยเชียวนะอยากจะคิดไปอย่างนั้นคิดไปอย่างนี้พยากรณ์หัวใจเป็นสีชมพูตอนนี้นะช่วยบอกกับฉันที่บอกให้ฉันรู้ทีเมื่อสายตาเราสอดผสานเกิดเป็นสายใยแห่งความรัก ถ้าพลาดคงเป็น goodbye step โอ้พระผู้เป็นเจ้าได้โปรดคุ้มครองให้กับผมวันนี้